เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องมา Bully กันด้วยเนี่ย
โอ้ยร้อนมากเลยเนาะ
โอ๊ย
เออใช่ขึ้นรถเมล์ลำบากมากเลยอ่ะ
เหนื่อยมากเลยอ่ะพวกเธอ นั่นสิโอ๊ยเหนื่อยมากเลยลำบากมากเลยชีวิตพวกเราขึ้นรถเมล์ทีรถเมล์นะเบรกทีหัวทิ่ม
โอ้ยโอ้ยใช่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 
ฮะ รถเมล์เบรกหัวทิ่มเหรอเฮ้ยแล้วทำไมไม่จับเราอ่ะ
นั่นดิ
เอ้าก็มันจับเราไม่ถึงไง
นั่นน่ะสิ ฮะจับเราไม่ถึง
นี่เธอพวกเราตัวเตี้ยแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะทำไมถึงต้องมาหัวเราะเยาะเราด้วยอ่ะ
เออใช่
เตี้ยแล้วมันผิดตรงไหนอะ
นั่นสิ
เฮ้ยห้องเรียนหายไปไหนกันหมดนะไม่เห็นมีใครอยู่เลย
อ่ะทำไมนาดาไม่เห็น
พริมฟูฟิลหนูดีเธออยู่ไหนอะ
อ่ะ
นายบ้านเธอเห็นสามคนนั้นบ้างไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเลยหายไปไหนนะ
เขาหายไปไหนกันน่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะอ่ะพวกเราก็ยืนหัวโดอยู่เลยไม่เห็นหรือไง
เออใช่
พวกเธอมันไม่ใช่แล้ว
หมายหมายความว่ายังไงอ่ะเฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่านาดากับเดียเขาแกล้งเรา Bully เราอีกแล้วอ่ะ
ก็ใช่สิ
โอ๊ย
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
ดิวเห็นเราดิวไม่ทิ้งเรา
ใช่ใช่ดิวเป็นคนดีมากเลย
ๆไม่เหมือนสองคนนั้นเลยอ่ะ
ดี อุ้ยเป็นไงบ้าง
เออเอ้ยดิวไม่เห็นเราอ่ะ
เฮ้ยฉันว่าพวกเนี้ยแกล้งไม่เห็นแน่ๆเลย
ใช่ไง ตรงนั้นมีคนอยู่ด้วยเหรอเตี้ยขนาดนั้นใครจะเห็นล่ะ
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
A few moments later.
เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้เป็นสามคนเราลบกันแล้วนี่นา
เออจริงด้วยถ้าไม่ลบนะครูฆ่าเราตายแน่เลยไปลบก่อนไปไปกันไปกัน
เออไปไปไป
เฮ้ย ทำไมครูเขียนซะสุดกระดานขนาดนั้นน่ะใครมันจะไปลบถึงเนี่ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย
เออนั่นน่ะสิ อ่ะถ้างั้นเราก็ลบเท่าที่ลบถึงแล้วกันนะ
อืม ไม่ถึงอ่ะ
ไปไปไกลกว่านี้ได้แล้วเกือบแล้วเอาฝั่งนี้ให้ได้ก่อนฝั่งนี้
อ่ะ
ไปนี่ไปนี่
โอ๊ยดูดีเธอลองขย่งดีกระโดดกระโดดเอ้ย
ถึงแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยถึงแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยลบแล้วลบได้แล้ว
เอ้ย เออเออเราไปได้อีกแถวหนึ่งใช่ไหมขย่งไว้นะขย่งไว้กระโดดกระโดดไปเอ้ย
โอเค อีกนิดนึงอีกนิดนึงน่าจะได้อีกนิดนึงแล้ว
เอ้ย อ่ะ
เอ้ย เพื่อนๆสามคนนั้นเขาทำอะไรกันอ่ะ ฉันก็ไม่รู้
เฮ้ยเพื่อนๆเหลืออีกตั้งสองแถวมาทำไงดีครูต้องไม่ยอมแน่ๆเลย อืมอ๋อฉันรู้แล้วหนูดีฉันขอขี่หลังเธอหน่อยนะ หนูดีเธออยู่นิ่งๆสิโอ๊ยอยู่นิ่งๆเธอขยังนิดนึงเธอขยังนิดนึงเธอหนักโอ๊ยโอ๊ยจะลงได้แล้วหนูดีขยังนิดนึงสิหนูดี โอ๊ยหนูดีโอ๊ย
เฮ้ย เจ็บไหมน่ะ
โอ๊ยหนูดีเป็นเพราะเธอไม่ยอมอยู่นิ่งๆฉันบอกให้ขย่งก็ไม่ขย่งก็เป็นเพราะเธอเธอตัวหนักโอ๊ยไม่เกี่ยวเป็นเพราะเธอนั่นแหละโอ๊ยทำไงดี
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนฉันมีวิธีแล้ว
ฮะจริงเหรอเอ้ยนี่เธอเอาไม้กวาดมาทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราก็เอาทิชชู่มาพันกับไม้กวาดเสร็จแล้วก็ไปเช็ดไง
เฮ้ยไอเดียดีมากแม่ โอ๊ยอีกนิดนึงสิเธอขึ้นสูงอีก
ได้แล้ว
ขึ้นอีกนิดนึงโอ๊ยไม้กวาดถึงแล้วเฮ้ยถึงแล้วถึงตัวเองแล้วถึงตัวเองแล้วมันลบ
มันโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยทิชชู่ตกแล้วเอาพันใหม่พันใหม่พวกเธอเฮ้ยทำไม
มันได้เหรอเนี่ย
เออต้องทำไมเอ้าไป
โอ๊ย
เอาค่ะ
แม่เกือบแล้วอ่ะ
นี่ฟูฟิลไม้กวาดอะไรของเธอเนี่ยเอามาพันทิชชู่ไม่เห็นจะ work เลย
ตายละ
นี่ นี่เด็กนี่อะไรเนี่ยฮะเอาไม้กวาดมาทำอะไรแล้วดูดิทิชชู่อะไรกระดาษอะไรเต็มห้องเลยเนี่ยลูกฮะนี่มันใช่เวลามาทำเวรตอนนี้เหรอแล้วมาจิหือ อุ๊ย นี่ใครเวรลบกระดาน ทำไมลบไม่เกลี้ยงสองบรรทัดบนเก็บไว้ทำไมคะเก็บไว้ทำไมคะ
ครูค่ะสามคนนี้เขาลบไม่ถึงเราค่ะเพราะว่า
เขาตัวเตี้ย
โหยพวกเราไม่ได้เตี้ยซะหน่อยกระดานมันแค่สูงเองอ่ะ
ใช่ค่ะครูเราขอโทษค่ะแต่เราพยายามมากที่สุดแล้ว
เอ้าเออตัวเตี้ยเลยลบไม่ถึงอะเหรออ๋อ
คุณครูค่ะเดี๋ยวหนูช่วยลบให้เองค่ะ
ครูค่ะวันหลังถ้าจะให้ลบกระดานนะคะเรียกพวกหนูได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะอยากให้สามคนนี้ลบเลย
สงสารนะคะ
เฮ้ยทำไมต้องมา Bully กันด้วยเนี่ย
A few moments later.
อ่ะนักเรียนทำแบบฝึกหัดไปนะคะเดี๋ยวหมดคาบจะต้องส่งนะ อืม เออหนูดีเป็นอะไรอะคะเนี่ยฮะเป็นอะไรคะ
หนูไม่ค่อยสบายค่ะ
เฮ้ย
ไม่สบายเหรอ
หนูดีเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ตัวร้อนจีเลยค่ะครู
อุ้ยสงสัยจะเป็นไข้นะสิ
เฮ้ยร้อนจริงๆนะเนี่ย
นี่นี่ไปห้องพยาบาลไหมคะ
เออ
ไม่ไปเหรอทำไมอะ
เออไม่ไปเหรอโอ๊ยหนูดีเขาไม่ค่อยชอบห้องพยาบาลนะคะ หนูว่าแค่ให้เพื่อนยืมแจ็คเก็ตก็พอแล้วค่ะคุณมีแจ็คเก็ตไหมคะ
หนาวเหรอลูก อ๋อมีมีมีครูมีแจ็คเก็ตอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครูวิ่งไปเอาให้นะ
ทูทู
อ่ะหนูดีมาแล้วอ่ะใส่เลยใส่เลยอ่ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะครู
อุ้ยหนูดีทำไมเธอไม่ทำแบบฝึกหัดล่ะ
อืม หนูทำไม่ได้ค่ะครู
ทำไมถึงจะทำไม่ได้อ่ะ
ก็หนูไม่มีมือ
ครูคะสงสัยเสื้อแขนมันจะยาวไปแน่เลยอะค่ะ
ครูคะหนูว่าเสื้อมันไม่ได้แขนยาวไปหรอกค่ะแต่ว่าแขนหนูเดียวมันสั้นไปมากกว่า
เฮ้ยเพื่อนๆ งานแสดงละครปีนี้พวกเราสามคนต้องได้เป็นนางเอกแน่เลยอะ
เออแน่นอนสิเพราะพวกเราอ่ะทั้งสูงทั้งสวยแล้วก็ทั้งหุ่นดีแบบเนี้ย
เนี่ยรู้ไหมฉันฝันที่จะได้ใส่ชุดเจ้าหญิงสวยๆมานานแล้ว
เฮ้ยส่วนพวกเรา ก็คงจะได้เล่นเป็นคนแค่แหละ
อย่างน้อยก็ดีแล้วนะพิมพ์ รอบที่แล้วอ่ะเราได้เล่นเป็นก้อนหินน่ะ
คงไม่มีวันได้เป็นเจ้าหญิงแบบพวกนั้นหรอก นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่นักเรียนค่ะวันนี้ครูมีเรื่องน่าตื่นเต้นจะมาแจ้งให้ทราบนะ นี่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเรากำลังจะมีงานแสดงละครประจำปี อ่านี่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 ใครอยากเล่นบทอะไรคะตอนนี้นะคะคณะคุณครูเนี่ยก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็วางตัวแสดงละครเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะมาประกาศให้ฟังว่าใครจะได้เป็นนางเอกสามคนของเรื่องที่เป็นเจ้าหญิงใส่ชุดสวยงาม อ่ะและนางเอกที่จะได้เป็นเจ้าหญิงทั้งสามคนของเราก็คือ หนูดีพริมฟูฟิล
ครูคะแล้วพวกเราสามคนล่ะคะครู พวกเราเล่นเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อพวกเธอสามคนเล่นเป็นต้นไม้ไงต้นไม้หยุดยืนนิ่งๆอย่างนี้เลยนะเหมาะมากเพราะเธอตัวสูงนี่ต้นไม้ใหญ่อยู่ในป่าอย่างนี้เลย
เฮ้ยเล่นเป็นต้นไม้
นะคะครู
ทำไมล่ะคะครู
เอ้าแล้วทำไมเธอคิดว่าเธอถึงจะต้องได้เป็นเจ้าหญิงล่ะจ๊ะ
ก็ก็ก็พวกเราตัวสูงไงคะครู
ตัวสูงไม่ได้แปลว่าจะต้องได้เป็นเจ้าหญิงเสมอไปจะต้องเป็นนางเอกเหรอมันอยู่ที่ความเหมาะสมค่ะละครโรงเรียนในปีนี้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องเจ้าหญิงที่เป็นตัวเล็กทิงเกอร์เบลเป็น fairy ตัวน้อยๆพวกเธอตัวสูงแขนขายาวจะเล่นเป็น fairy ตัวน้อยได้ยังไงคะพวกเธอเหมาะแล้วที่เป็นต้นไม้ค่ะคนเราไม่ว่าจะตัวสูงหรือตัวเตี้ยก็มีข้อดีเหมือนกันมีดีแตกต่างกันไปนะคะนักเรียนหนูตัวสูงก็อย่าไป Bully เพื่อนเห็นไหมตอนนี้ความที่เขาตัวเล็กน่ะเขาก็ได้ทำนู่นทำนี่ที่เราอยากทำที่เราทำไม่ได้ส่วนพวกตัวเล็กก็ไม่ต้องไปเสียใจฮะบางอย่างตัวสูงมีประโยชน์กว่าบางอย่างตัวเล็กมีประโยชน์กว่าใช่ไหมอ่าฉะนั้นเนี่ยเราไม่ว่ากันไม่ Bully ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกเป็นพวกสูงพวกเตี้ยนะคะเข้าใจไหมทุกคนสวยแล้วก็มีความงามอยู่ในตัวทุกคนเลยค่ะ
เพื่อนๆเราขอโทษนะที่ Bully พวกเธอ
ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า วันหลังพวกเธอมาช่วยเราลบกระดานด้วยละกันนะ
พวกเราก็ขอโทษเธอด้วยนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษนะไม่เป็นไรนะ